ที่ขอนแก่นมีเหตุสลดใจผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณย่าอายุแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ปีเสียชีวิตนะครับซึ่งหลานชายที่อยู่คุณย่าบอกว่าย่าเนี่ยลื่นล้มแล้วก็เสียชีวิตเองแต่พอไปตรวจสอบเชิงลึกไม่ใช่นะครับเพราะว่าเกิดเหตุจากการที่หลานชายคนนี้ฆ่าย่าของตัวเองครับ เดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังคุณผู้ชมคือมันสลดตรงไหนรู้ไหมนี่คือหลานชายอุ้มย่ากลับบ้านคือก่อนหน้านี้ย่า อายุก็เยอะแล้ว
ค่ะ
หอบร่างกายอันบอบช้ำ
อืม
ค่อยๆถัดถัดถัดร่างตัวเองจากบ้านน่ะนี่คือบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
อืมๆ อืม
แล้วก็สองคนที่ยืนอยู่นั่งอยู่เมื่อสักครู่เนี่ยอีกคนหนึ่งยืนคนหนึ่งนั่งเนี่ยคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งเป็นนายกอบต. คือคุณย่าคนนี้ถัดตัวเองคือเดินก็ไม่ไหวอ่ะ
อืม
ถัดจากบ้านเลยถัดตัวเองถัดก้นอ่ะถัดถัดมาจากบ้านมาที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านระยะทางประมาณสองร้อยเมตรครับจะมาขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
บอกอยู่บ้านตัวเองไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ถูกหลานชายทำร้ายหน้าตาเนี่ยบวมไปหมดเลยแล้วหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหลานชายเมื่อสักครู่เนี่ย มาอุ้มย่าจากแคร่หน้าบ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อุ้มกลับบ้าน อุ้มไปตายครับคุณผู้ชมพูดอย่างนั้นเลยภาษาชาวบ้านเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลขามป้อมอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับเหตุการณ์นี้ภรรยาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตอนแรกเธอไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าหลานของคุณย่าบอกว่าย่าลื่นล้มแล้วตาย
อื้อฮือ ค่ะ
แต่เมียของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านที่เมื่อสักครู่ที่ผมที่เห็นบ้านที่คุณคุณย่านอนอยู่แค่หน้าบ้านเนี่ยนะครับคือวันนั้นเนี่ยคุณย่าค่อยๆถัดก้นตัวเองจากบ้านในสภาพที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะปูดบวม
อืม
มาบอกกับภรรยาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านว่าถูกหลานชายตีไม่ขอกลับไปที่บ้านอีกหลังจากนั้นปรากฏว่าคุณย่าบุญมาอายุแปดสิบเจ็ดปีเสียชีวิต ทางเมียของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ตามไปที่บ้านเลยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยหลานชายชื่อว่านายสิงหาอายุสี่สิบเก้าปีบอกว่าที่ย่าเสียชีวิตเพราะย่าลื่นล้ม แล้วกองเลือดที่เห็นที่บ้านเนี่ยจุดเนี้ยจุดเนี้ยหลานชายบอกว่าย่าอาเจียนเป็นเลือดก็เลยอุ้มย่ามาไว้ที่แคร่ไม้ไผ่ข้างๆแล้วสภาพศพของผู้เสียชีวิตคือมีบาดแผลที่ใบหน้าที่หัวมีบาดแผลฉกรรจ์เลยนะครับเลือดอาบด้วยแต่หลานชายก็ยังยืนยันว่าย่าลื่นล้ม
อืม
มีหลายอย่างที่หลานชายให้การมีพิรุธนะครับก็เลยต้องเรียกตำรวจเนี่ยมาสอบปากคำดำเนินคดีทีนี้มีข้อมูลจากน้องชายของผู้เสียชีวิตนะครับชื่อนายวิชัยอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าหลานคนนี้มีอารมณ์ร้อนครับพ่อแม่และลูกรวมถึงภรรยาของเขาเองไม่มีใครอยากอยู่ด้วยครับมีแต่ย่าเท่านั้นที่รักหลานคนนี้ ย่าคนนี้เป็นคนเลี้ยงดูหลานคนนี้มาตั้งแต่เด็ก แล้วที่สำคัญนะย่ายังยกสมบัติทั้งบ้านสองหลังที่นาและวัวอีกหลายตัว ให้กับหลานชายคนนี้ ไม่คิดว่าหลานชายที่ย่ารักมากที่สุดจะมาฆ่าย่าได้ลงครับ
คิดว่าหลานที่เล่าฮักที่สุดเนี่ยน่ะ ผมเคยถามหลายเที่ยอยู่ว่า เปียงมาฮักคักแต่ฮักหลานเราเลี้ยงมันมาแต่น้อย เป็นนาก็โอนให้เป็นงัวก็ว่าให้เบิดทุแนวเป็นบ้านให้เบิดทุแนว
ขณะที่หลานชายคุณผู้ชมว่ายังไง หลานชายยอมรับว่าทำไปจริงฆ่าย่าของผมเองครับ เพราะผมอารมณ์ร้อนทำไปไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
ผมเครียดครับ
เครียด
ครับ
เพราะว่าดูแลย่านี่เหรอพี่
ใช่ครับมันดูแลมาสี่ห้าปีแล้วเขาด่าผมทุกวัน
อืม เป็นเป็นเครียดหรือว่ามีโกรธมีอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่แต่มันเครียดมากแล้วผมภรรยาผมก็ไม่อยู่ด้วยอย่างนี้ผมอยู่คนเดียว
ไม่มี อืม อืม
ครับ หมดเรื่องนะครับ
อืมเนี่ยสุดท้ายก็มายกมือขอโทษนะ
ครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ